ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับตัวละครเฉินซินวิถีกระบี่ สายโจมตีอันดับหนึ่งแห่งสำนัก หอแก้วเจ็ดสมบัติ ในที่สุดเนี่ยเขาก็ buff ปู่กระบี่ขึ้นมาจนเก่งสักทีหลังจากที่ไม่มีใครจับเอามาปั้นเลย เพราะว่ามีเงื่อนไขและการใช้ของที่เยอะมากๆ ถ้ากระดูกวิญญาณไม่โหดจริง วงแหวนวิญญาณไม่เด็ดจริง ดาวไม่เยอะจริง ไม่สามารถใช้ได้ แต่ณตอนนี้ปรับมาใหม่เรียกได้ว่า OP โคตรๆครับ เก่งจัดๆเลยอ้วนไฟนี่หลีกทางไปเลย ปู่กระบี่จะเดินแล้ว วันนี้จารย์แจ็ค WineNight Gamer จะพามาดู patch ล่าสุดของปู่กระบี่ ว่ามี buff อะไรบ้าง น่าสนใจมากแค่ไหน แรงมากแค่ไหน เอาไปเล่นได้หรือยัง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลย นะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ ตอนนี้นะเราก็จะทะยานเข้าสู่ 5,000 Subscribe แล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยอีกแค่ 200 นิดๆเท่านั้นนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือน อย่าลืมกดนะครับ เดี๋ยวเวลาไอติมมาหน้าบ้านเดี๋ยวจะออกไปไม่ทันนะ ไม่ยินเสียงกระดิ่งนะ สำหรับตัวปู่กระบี่นะครับ หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบจากอนิเมะกันมาหนึ่งในนั้นก็คือตัวจานเองจานเนี่ยชอบมากๆ เพราะว่าปู่กระบี่แกโคตรจะเท่ แล้วแถมเป็นสายโจมตีอันดับหนึ่ง โอ้โห เก่งจริงๆ แต่พอไปอยู่ในเกม เขาค่อนข้างมีเงื่อนไขเยอะนะครับ แต่ณตอนนี้ใครที่ปั้นเอาไว้ ยิ้มได้แล้วครับ patch ล่าสุดตอนนี้มาแล้วอีก1เดือนเข้าเซิร์ฟไต้หวัน เป็น patch ที่ buff ปู่กระบี่เรียกได้ว่า ยกเครื่องในแบบ โอ้โห ทั้งรีเมคทั้งเพิ่มความสามารถมาเต็มจริงๆครับ เดี๋ยวมีทักษะวงแหวนแบบไหนมั่งนั้น อ้าวหลุดเฉย สงสัยความเก่งของปู่กระบี่เนี่ยมันไปเตะตาระบบเซิร์ฟเข้านะครับจานก็เลยเด้งหลุดนะ ความสามารถของปู่กระบี่ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้าง สำหรับวงแหวนนะครับจานขอเลือก ตามลำดับแล้วกันเนาะ วงแหวนวิญญาณที่ 1 รูปแบบป่อง 7 กระบี่สังหารนะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ที่เปลี่ยนมา จะสร้างความเสียหาย 719% ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมด ความเสียหายของทักษะจะแรงขึ้นอีก 359% ต่อ 1 เกจที่เราได้ใช้ไปนะครับ ถือว่าเปลี่ยนแปลงมาใหม่แล้วแรงมากๆครับ คือเพิ่มความสามารถ เอฟเฟกต์เสริมขึ้นมาทำให้ตัวนี้ เป็นตัวที่น่าสนใจมากๆในช่วงกลางเกมนะครับ ต้นเกมใช้ได้กลางเกมใช้ดี late game ก็สบายมือเลยครับสำหรับ ปู่กระบี่นะ ต่อมานะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 2 รูปแบบเสือ ทักษะวิญญาณที่ 2 ดาบสะท้อนนภาส่องสมุทร การโจมตีปกติของเฉินซินเนี่ย จะเปลี่ยนจากการโจมตี 1 ตัวเป็นการโจมตีใส่ศัตรูทั้งหมดเลย ถ้าหากว่าโจมตีปกติใส่ศัตรูแล้วตายนะครับ จะโจมตีปกติใส่ศัตรูแล้วไหลเรื่อยๆ เหมือนความสามารถของเสียเย่ คือเสียเย่ทักษะ 4 ครับ ที่เวลาสังหารศัตรูได้มันจะไหลไปเรื่อยๆ เห็นไหม ยิ่งฆ่าได้ก็ไหล ยิ่งฆ่าได้ก็ไหล ทักษะนี้ก็เหมือนกันครับ การโจมตีแบบปกติของทักษะที่ 3 เราจะไหลไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหากว่าศัตรูตาย ถือว่าเป็นอะไรที่เด็ดดวงและเจ๋งมากๆเลยครับ วงแหวนเสือเปลี่ยนในรูปแบบที่ 2 กันไป ป่องเองก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ วงแหวนวิญญาณที่ 2 รูปแบบป่อง การโจมตีปกติเนี่ยก็เหมือนกับเสือครับ จะโจมตีใส่ศัตรูโดนทั้งหมดเลย เมื่อทีมเราโจมตีปกติ 2 ครั้งใน turn ของตัวเอง ทักษะการโจมตีปกติจะเพิ่มขึ้น 1 รอบ stack ได้ 5 ระดับครับ รวมถึงเอฟเฟกต์นะครับ การเพิ่มขึ้นของ stack damage ความเสียหายขี้ต่างๆ จะเพิ่มไปถึง 30 ระดับเลย แล้วมีเรียกได้ว่าค่า stack ต่อแต่ละระดับเนี่ย 4.34 ซึ่งแรงมากครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่แรงถึงขนาดนี้นะ ตอนนี้เขาปรับให้ ยิ่งเราโจมตีปกติมากเท่าไหร่ ความสามารถในการเก็บ stack ในช่วง late ช่วงท้ายยิ่งแรงเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับ ดังนั้นเสือเหมาะกับจบไว ส่วนแมงป่องเหมาะกับทีมที่ late หรือว่าการลงตีกระดูกวิญญาณ รูปแบบป่องแบบใหม่นี้เจ๋งมากๆครับ late game มาแรงสุดๆเลย แล้วก็วงแหวนวิญญาณที่ 3 รูปแบบเสือครับที่เขาได้เปลี่ยนมา ทักษะวิญญาณที่ 3 กระบี่ฟาดฟัน การโจมตีปกติมีโอกาส trigger เพิ่มความเสียหายมากขึ้น โดยสร้างความเสียหายให้กับศัตรู ที่มีเกราะอยู่นะครับ จะมีโอกาส 20% โดยสูงสุดถึง 100% ที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 3 damage ด้วย 76.50% ของพลังโจมตี ซึ่ง แรงครับ แรงเลย อันนี้เหมาะกับการที่ ถึกเหรอ มีเกราะเหรอ ไม่กลัวครับ และยิ่งถ้าหากว่าระดับเนี่ยสูงขึ้นมากเท่าไหร่จน 100% เนี่ย ตีตัวติดเกราะเราสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 3 damage เพียวๆ สบายๆเลยครับ เจ๋งมากเลยอันเนี้ย เรียกว่าเป็นตัวที่เอามาฆ่าเกราะนะ แล้วก็เป็นวงแหวนสุดท้ายที่ถูกปรับเพิ่มเข้ามานะครับ คือวงแหวนวิญญาณที่ 4 รูปแบบเสือ เสือนี่โดนปรับเยอะนะ ทักษะวิญญาณที่ 4 นะครับ โดยจะเลือกศัตรูและใช้ buff เจตนาแห่งกระบี่เป็นเวลา 2 รอบ เมื่อถึงรอบของเราเนี่ย เราจะโจมตีเป้าหมายที่เราเลือกเอาไว้ ตอนเราใช้ทักษะเราจะเลือกเป้าหมายใช่ไหม เราจะโจมตีใส่ตัวนั้น และจะโจมตีใส่ศัตรูอีก 2 ตัวแบบสุ่มครับ ถือว่าแรงครับ ถือว่าแรงน่าโดนเลย งั้นเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะครับว่า เปลี่ยนแปลงใหม่ๆแล้วเนี่ย มันจะเจ๋งมากแค่ไหนนะครับ งั้นมันเปลี่ยนในรูปแบบทั้ง2เลย ทักษะ 1 เป็นป่องที่เปลี่ยนครับ ส่วน 2 เนี่ย เสือก็เปลี่ยน ป่องก็เปลี่ยน ส่วน 3 เนี่ย จะเปลี่ยนแค่เสือ 4 เปลี่ยนแค่เสือครับ ง่ายๆว่ามีทักษะที่เปลี่ยนแปลงในรูปแบบล็อกเนี่ย อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่จารย์ขอเป็นเสือก่อนละกันจารย์ใส่วงผิด เดี๋ยวขอจัดตัวแป๊บหนึ่ง ก็จะเป็นเสือครับ เพราะมันเปลี่ยน แล้วก็3เนี่ย 3 ก็จะเป็นเสือ เพราะมันเปลี่ยนเหมือนกัน เดี๋ยวนะ ส่วน2เนี่ย เปลี่ยนทั้งเสือและป่องครับ เสือเหมาะกับสายจบเร็ว แล้วก็ป่องเหมาะกับสายเลทนะครับ ซึ่งเราจะไปใช้กันก็น่าจะจบเร็วแหละนะ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นป่องหางใหญ่ป่องหางเล็กครับ Let's go เพื่อให้ได้อรรถรสนะ จานมาลงในด่านที่โคตรจะยากเลยนะครับ พลังห่างจากเราเนี่ย3 ล้าน 4 ล้านเลยนะ เราจะตายกันง่ายมากนะครับ ไม่ต้องแปลกใจ อ่ะ เรามาเริ่มครับอยากให้ buff ปู่กระบี่ แต่ว่า buff มันจะทับกันอยู่แล้วนะ เราเร่ง turn เลยครับ โอ้ ตายเรียบร้อยครับ แล้วก็ buff ปู่กระบี่เลย โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาเล่นปู่กระบี่เนี่ย เขาจะเปิดในรูปแบบของการใช้ทักษะที่ 4 ก่อนใช่ไหมนี่ครับ เราจะเลือกเป้าหมาย เราเลือกเป็นตัวหลักเลย นี่ครับ เลือกปุ๊บ โอ้ มีกระบี่ เอฟเฟกต์กระบี่เปลี่ยนอะโคตรเท่ครับ ดูดิ เท่มาก แต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด สงสัยตอนนี้เนี่ย เกิดการเป็นลูกรักขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้เราเร่ง turn ครับ เร่งขึ้นมา ปู่กระบี่จะโจมตีครับ มาถึงรอบของเรา จุ๊บทักษะที่1นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห เฮ้ย ก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้นะ ต่อกันใน stage 2ครับ เฮ้ย ตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะ ก็เลยแบบ ไม่ได้นั่นหู เอ๊ะฮะ แรงจังเล่า เดี๋ยว ขอรีหน่อยเมื่อกี้เรา มันเลือกตีตัวเรา แรงมาก โอ้โห <laughs> ขอย้ายหน่อยละกันเมื่อกี้มัน โดนโฟกัสนะครับซึ่งมันแรงมากอะบอกแล้วมันแรงนะของเขาแรง เดี๋ยวนะดู turn ครับเหมือนเดิม แล้วก็เร่ง turn ลงขึ้นมา ปกติแล้วถ้าถึงรอบของเรามันก็จะตีนี่ใช่ไหม ทักษะที่4นี่ครับเห็นไหมเลือก เอ้าเราทำไมไม่เร่ง turn นะ ทำไมเราทำอย่างนั้นนะ ตีตัวนี้ เตะไปก่อนแล้วกัน โหตีโคตรแรงเลยแม่เจ้า เบามือได้เบามือหน่อย อ่ะต่อครับ โหเธอเขายังอยู่เลยโอ้โห มา ลองของกันต่อครับ แล้วก็เร่ง turn คือเป็นเทสแต่ธรรมดาก็เร่งครับ ปูกระบี ปิกาจูเชิญเลือกนายเห็นไหมครับเขาจะมีดาบด้วยเอ้ยมึงมีเอฟเฟกต์ฟรีเหรอ เอฟเฟกต์ฟรีครับ นี่แล้วก็ตีไปเลย buff damage แล้วก็หัวอูดู turn มาเลยครับถ้าดูติดนะ ดูถึงด้วย เร่ง turn ทั้งทีมครับ เขาตีเราทีเดียวตายนะจริงๆแรงแรงมากนะ แล้วก็ ตีธรรมดา เชือกนี่ครับเห็นไหมการโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีแบบเป็นหมู่ไปเลยนะครับซึ่งทั้งเสือและป่องของทักษะที่2เนี่ย จะทำให้เราได้เอฟเฟกต์นี้หมดเลยนะ อันนี้จะเป็นรูปแบบ เสือนะครับ โอ้โห one shot one kill ครับ เออ ไม่น่าเล่นเลย มาเอาจริงแล้ว มันด่านมันแรงนะครับเราเล่นมากเมื่อกี้ งั้นขอลองทักษะที่1แบบปาดซะหน่อย ปาดแบบ ชิงจังหวะ มา ชึกชึกชิงหายไปเลย แรงแรงแท้ ต้องลองเอาไปปาดคนดู นะครับด้วยความสามารถเตะซ้ำเบิ้ลไปอีก ปูกระบี สวยครับแบบนี้ เนี่ยครับเวลาเราเล่นเนี่ยตอนนี้มันปรับบัฟใหม่คือเล่นง่ายครับใครปั้นไว้เนี่ยเอามาเล่นได้เลยนะสบายครับ จารย์จะให้ปู่กระบี่เนี่ยตีทักษะธรรมดานะแบบตีปกติอะ เราก็เร่งๆไปเลยครับเหมือนเดิม เตะเร่งมาตีปกติครับเปี้ยงโดนทุกตัวครับ ดูดเทิร์น เร่งให้ปู่กระบี่ ถ้าตีธรรมดามันจะไหลปะ โอ้เขาก็แรงกันอยู่นะ โอ้โห เราพารีวิวแต่ โดนหนักๆอ่ะ โดนแบบชุดเดียวหายชุดเดียวหายมันเป็นด่านยากนะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อันนี้ปรับลงมาให้เบาเพื่อได้เห็นทักษะหน่อยนะครับ เบาลงมานิดนึงแต่ก็ใช้ได้นะใช้ได้เรื่อยๆ ตีกันเจ็บใช้ได้ ตีธรรมดา สวย เนี่ยตีธรรมดาโดนทุกตัวคือเอาไปตีกระดูกอะ คือง่ายเลยครับ แล้วก็ ใช้ตัวเร่ง นี่ครับ หรือว่าอาจารย์พูดผิดวะความจริงมันน่าจะไหลนะ เดี๋ยวเราลองใช้เป็นแบบทักษะ2เนี่ยคือมันเป็นทักษะ passive นะครับสำคัญมาก เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น รูปแบบแมงป่องกันดูบ้างว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จารย์เปลี่ยนมาแล้วนะครับโดยทักษะวิญญาณที่2ของปูกระบี่จะเป็นทักษะที่2นะครับที่เป็นรูปแบบป่องนะ ปรับ damage ให้หน่อย ความจริงอ่ะมัน หรือว่ามันน่าจะไหลนี่ สวยจัด อันนี้เป็นสาย เก็บ stack ไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะ แรงๆหน่อย จารย์ขอเสริมนิดนึงนะครับทางด้านเมื่อกี้ที่จารย์บอกไปว่าทักษะ2ที่มันเป็นเสือตายแล้วมันจะได้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่ว่าถ้าหากฝั่งศัตรูเนี่ยพ่ายแพ้แล้วตายนะครับ ซึ่งมันมีเงื่อนไขของมันอยู่ที่มันจะทำให้ไหลได้นะจารย์เคยใช้แล้วมันไหลอยู่นะ ซึ่งมันมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลองลง PVP ซะหน่อยไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่า เป็นยังไงเราใช้เป็นป่องเสือเสือเสือนะครับซึ่งเป็น buff ที่ <laughs> โดน buff มาเฉยๆนะไม่ได้โดดเด่นอะไรหรอกแต่มันโดน buff มาจะไปลองใช้ดูว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับซึ่งมองในด่านของ PVE เนี่ยแจ่มนะอาจารย์ให้ที่4ดาวครึ่งเลยเต็ม5ถือว่า buff ออกมาแล้วทำให้เล่นง่ายมากขึ้นแรงมากขึ้นนะครับแต่ยังไงปู่กระบี่ก็ต้องการตัวที่เร่ง turn กับ buff ให้เขาเยอะอยู่ดีไปเราลองใช้ดูว่าใน PVP ในพลังพอๆกันจะสู้ไหวไหม งั้นขอเปิดตัวแรกแบบเบาๆก่อนละกันนะครับ 2,900,000 มา เซตทีมนี้เลย นะ 2,900,000 ความจริงเนี่ยถ้าเล่นปู่กระบี่ใส่เอ้อหลงมาช่วยกันก็ได้นะคือ ร่วมด้วยช่วยกันจานว่ามันแจ่มมากเลยนะ เฮ้ยเขามีกายสุวรรณ เขามีกายสุวรรณไม่พอเขายังมี หัวอู่อีกเอ้ยมี เอ้อหลง ติธรรมดาเร่ง turn งั้น เราต้องฆ่าตัว key man เขา เลือกล็อกไว้ก่อนเลย I want you I need you แล้วก็ buff ครับ damage ขึ้นมา มันทับไหมอยากลองอ่ะ ถ้าทับมันจะหายไม่น่าทับครับ ไม่น่าทับไม่น่าทับ แต่ว่าอันเนี้ย ไม่น่าจะเร่งถึงนะ ต้องรัดแล้วครับต้องรัดอันนี้ถือว่าใส่ buff ทับ <laughs> อันนี้ทับจริง ขอปาดกันหน่อยเถอะจึ๊กเชือก เชือกซ้ำอีกทีนึง เป็นไงล่ะ First blood พลังมากกว่าเรา 100,000 ไหวไหมไหวสิกูอะไร ปูกระบี่ครับลุยเลยลูก ทักษะ1ปาดอย่างเดียว นะ มีเท่าไหร่ปาดอย่างเดียวครับ หุยเขาใช้ถังซานอาวุธลับเหรอหุยแรงมาก คือทีมเขา แปลกและแรงมากเราต้องไม่มีทางเลือกครับ ปาดอย่างเดียว คือต้องเก็บตัวฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุด จัดการชึกชึกชึกคืงฮะ Double kill one shot one kill เลยเหรอ เฮ้ย พลังพอๆกันล่ะไหวไหมลุยครับ ลาว3ของเรา มา ฝั่งตรงข้ามก็โอ้โหทีมเซตถึกครับ ทีมเซตถึกแต่เราไม่ได้เอาด้านเจาะเกาะมานะโหมีกายสุวรรณลายผ้าด้วยครับ ซึ่งบอกเลยว่า แน่นครับ อย่างนี้ turn แรก2 turn แรกเขาตีเขาไม่เข้าแน่นอนอ่ะ โหตีสวนแรงมาก โหพายุหายไปเลยทวินเทล เฮ้ยลืมเห็นไปว่าเขาเล่นทีมแบบเนี้ย เราต้องไวครับ ถ้าคิดจะไวก็ไวไปเลยอ่ะ เดี๋ยวลองขอแบบลอง take action หน่อยนะ อุ้ยไม่ทันได้ดูดเกาะด้วย ขอลองปาดหน่อย แค่ลองนะนี่แค่ลองนะ ถ้าปาดจริงจะขนาดไหน ตอนนี้เอาซื้อขาดติดมือครับ เสียเลยตอนนี้ต้องรีบฮิวเลือดครับ ฟื้นเลือดมาโอ้ฟื้นมาไม่เยอะด้วย เฮ้ยเอาซื้อขาตายโอ้โหข้อเสียเลยอันนี้ ข้อเสียเลย ข้อเสียครับแต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเรายังได้อยู่ครับ ยังไงครับจังหวะนี้ สูสีครับจะปูพิษเขาจะตายแล้วต้องจัดการตัวที่ จะตายของเขาก่อนอ่ะ ตีธรรมดาไหลครับ นี่ครับตีธรรมดาตายแล้วมันก็จะไหลนะสายเสือนะครับ ตีเพิ่มเลือดครับทีมเราต้องการเลือดขึ้น ถังซานคอนจะมาแล้ว โหเกตไม่พอครับ ถังซานคอนเราเลือกนาย อีกแค่ turn เดียว อดทนไว้ ตี หลงหลงอุ้ยดีนะตีกูบีอื้อ ยังไง ตีสวนเคาน์เตอร์ ต้องจัดการตัวนี้ก่อนคุยถึกมากไม่ตายด้วย ความฝัน <laughs> ความฝันของประเทศชาติ เราจะไหวไหมต้องจัดการตัวนี้ เชื่ออุ้ยโอ้โหถึกอะไรขนาดนี้วะเนี่ยถามจริง มันถึกมากเลยนะ ไม่ปู่ถึกขนาดนี้เหรอ ไม่น่าจะไหวแล้วนะ X ข้าไม่ยอมแพ้ ขออีกสักคราหนึ่งเถอะ จอมยุทธ ข้าขอประมือกับท่านอีกสักหนึ่งครา ถ้าข้า เล่นทีมไวแล้ว ท่านยังจะทันข้าอยู่ไหม ปู่กระบี่ จัดการเชียบเชียบ จบครับ ยุ่งยากอะไรวะ Triple Kill ประเด็นเลยก็คืออยากจะแบบเล่นแบบ action take action ต่างๆ ให้น้องได้เห็นว่า แต่ละสถานการณ์เราจะปรับตัวประยุกต์การเล่นปู่กระบี่แบบไหน เอ้ย จังหวะนี้ควรให้เกรดใคร จังหวะนี้ควรทำยังไง ตามสถานการณ์ของทีมที่เราเล่นนะครับ แต่ณตอนนี้ meta มันมีเยอะมาก ทั้งการใช้ นกน้ำแข็ง ทั้งการใช้ปู่พิษ การใช้ปีปีตง หรือว่าจะเป็นถังซานร่างจักรพรรดิ หรือจะเป็นตัว support ที่ ไม่ได้ใช้ในรูปแบบนี้ แต่ถ้าเล่นสายโจมตีมันก็จะเป็นประมาณนี้ ด้วย ตอนนี้ meta มันมีเยอะมาก จารย์พยายามจะทำทีมเนี่ยขึ้นแนะนำให้น้องๆเนี่ย ได้มีแนวทางในการใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับ จะทยอยทำออกไปให้ได้มากที่สุดเลย สำหรับคลิปนี้ปู่กระบี่อัพ patch ใหม่นะครับกับ one clip one second เป็นยังไงกันบ้างวันนี้ข้อมูลที่จารย์ได้ให้มานะครับ ถ้ามีข้อมูลไหนเนี่ยตกหล่นผิดพลาดไม่สมบูรณ์ประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะว่าจารย์แปลด้วยตัวเองนะ บางครั้งมันอาจจะ ถูกจารย์เรียบเรียงมานะครับ อาจจะไม่ได้ตรงกับต้นฉบับแบบ 100% ว่าแบบมันต้องเป็นแบบนี้ แต่ว่าจารย์จะเรียบเรียงให้ทุกคนเข้าใจได้ง่าย และถูกต้องมากที่สุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จารย์ต้องขอตัวลาไปก่อน Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ